นี่เด้อ อ่า สวัสดีค่ะ อีสานบ้านโสกขาแก้วเด้อค่ะ เด้อพามาชมอ่า ฮอดเมืองอุบล อ่า ไห อ่า เขาเพิ่นเอิ้นหยังล่ะ แสนไห แหล่งท่องเที่ยวค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งสิค่ะ ของเก่าของโบราณเพิ่นเอาไว้เนาะค่ะนี่เนาะเห็นบ่เห็นบ่คะ เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เป็นตาสะอ่อน ลองแหน่ เห็นบ่ค่ะผู้น่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะ นี่แต่ไห ของเก่าโบราณค่ะ เห็นบ่ของเก่าของเก่าโบราณ นี่ค่ะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ และ ของเก่าโบราณ งามขนาดค่ะ งามงามงาม มาเบิ้งมาเบิ้งเด้อค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นมาเบิ้งเด้อค่ะ งามงามเบิ้งแน่ค่ะ
งามงามจ้ะ
โอ้ยเบิ้งแน่ค่ะ พี่น้องเบิ้งเบิ้ง นี่ค่ะ นี่แม่ค่ะ นี่แม่ค่ะ เบิ้งสิค่ะ นี่ค่ะ